สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำข้าวจี่แบบง่ายๆนะคะ ใช้กระทะนะคะ แทนเตาถ่านค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากทานข้าวจี่นะคะ แบบง่ายๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ วิธีนี้นะคะง่ายมากเลยนะคะ แถมจะได้ข้าวจี่ที่นุ่มๆนะคะ รสชาติอร่อยลงตัวเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเตรียมนึ่งข้าวเหนียวค่ะ วันนี้เราใช้เป็นข้าวเหนียวใหม่นะคะ ข้าวเหนียวใหม่นะคะ ก็จะมีความนุ่มนะคะ รสชาติหอมนะคะ เวลาเรานำมาทำข้าวจี่นะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ข้าวเหนียวมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาทำการมูนข้าวเหนียวนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะมาปรุงรสชาตินะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ นวดให้เข้ากันอีกรอบนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้ข้าวเซ็ตตัวดีเลยค่ะ ในระหว่างที่รอนะคะ เราก็มาเตรียมตอกไข่ค่ะ ปรุงรสชาติตามต้องการเลยนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะข้าวเหนียวมูนที่เราพักไว้ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ ขนาดตามต้องการเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรียงใส่จานค่ะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมดนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เตรียมตั้งกระทะค่ะ นำข้าวลงไปจี่เลยค่ะ เปิดไฟอ่อนเลยนะคะ พอเราจี่ข้าวได้สักพักแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำข้าวจี่นะคะ มาชุบที่ไข่แล้วที่เราเตรียมไว้นะคะ ชุบให้ทั่วเลยค่ะ แล้วนำไปจี่อีกรอบนะคะ รอให้สุกทีละด้านนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ เราจะชุบไข่ประมาณ2รอบนะคะ นำข้าวมาชุบไข่อีกรอบค่ะ แล้วก็นำลงไปจี่อีกรอบนะคะ เพิ่มความเข้มข้นนะคะ ตอนนี้นะคะข้าวจี่เราก็ เหลืองนะคะแล้วก็สุกใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็จะปิดไฟนะคะรอจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวจี่แบบง่ายๆนะคะ ใช้กระทะแทนเตาถ่านนะคะทำไม่ยากเลยค่ะลองไปทำดูนะคะข้าวจี่ที่ได้นะคะก็จะมีรสชาติอร่อยลงตัวเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ